สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ วันนี้งานขุดคลองค่ะ ทีมงานเจริญทรัพย์พาณิชย์นะคะ นี่ค่ะ ขุดคลองที่ PARADEE FARM นะคะ เราขยายคลองให้กว้างขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาดินจากที่เราขุดเนี่ยไปถมข้างบ้านนะคะ ข้างสระ ถมสระข้างบ้านค่ะ นี่ค่ะ ทีมงานเจริญทรัพย์พาณิชย์นะคะ สามารถเรียกใช้บริการได้เลยราคากันเองค่ะ วันนี้งานปากบ่อนะคะ งานปากบ่อ นี่ค่ะ เราขยายคลองแล้วก็ทำคันคลองเพื่อไว้ปลูกต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ คลองที่เราขุดครั้งที่แล้วมันเล็กเกินไปอะค่ะ เราขยายให้กว้างขึ้น ขยายขยายประมาณ สี่เมตรห้าเมตรนะคะ ขนาดกว้างแล้วก็ลึก ลึกก็สองเมตรห้าสิบ ปลาช่อนปลาช่อน นี่ค่ะ ทีมงานเจริญทรัพย์พาณิชย์นะคะ เรียกใช้บริการได้นะคะ ราคากันเอง วันนี้น่าจะเสร็จนะคะทำงานแต่เช้าเลย PARADEE FARM นะคะ ก็ทำเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลาในนาข้าว นี่ค่ะ นาข้าวของเรานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสองนาใหญ่ ๆ เลยนะคะ เราทำแค่สองนา ในพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบไร่นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ยี่สิบไร่ เราปลูกต้นไม้ ต้นไม้ของเรามีอายุห้าปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเน้นปลูกไม้พยุง ยางนา ต้นสัก นี่ค่ะ ต้นไผ่ โดยเฉพาะพยุงของเราสวยมากเลยเพื่อนๆดูพยุง พยุงเราปลูกรอบสวนเลยนะคะ พยุงของเราอายุห้าปีแล้วนะคะ มีแก่นแล้ว ไม้พยุงเป็นไม้ที่แข็งมาก เวลาแต่งกิ่งทีหนึ่งนะโอ้ยไหลแทบหลุด นี่ค่ะ ที่สวนของเรานะคะ เราก็ขุดบ่อด้วยนะคะ บ่อของเราทั้งหมดมีแปดบ่อนะคะ เป็นบ่อของโครงการก็หนึ่งบ่อนะคะ ของ กรมพัฒนาที่ดินที่มาขุดให้นะคะ แล้วเราขุดเองก็เจ็ดบ่อนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ทีมงานทำงานแต่เช้าเลย PARADEE FARM ก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่ได้ทำทีเดียวพรึบเลยนะคะ ค่อยๆทำ ทำทุกปีทำปีละนิดแต่งปีละหน่อย นี่ค่ะ จัดบริบทในสวนค่ะ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ เวลาถ่ายโดรนมุมสูงจะสวยมาก นี่ค่ะ บรรยากาศที่สวนเย็นสบายสดชื่นเนาะตะเปลเนาะ
อากาศดีมากเลย
อากาศดีมาก อากาศดี อากาศดี ไม่ร้อนนะคะ ที่สวนเวลาเข้ามาก็จะไม่ร้อนเพราะต้นไม้เยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังดำเนินการเรื่องซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีการวัดตรวจประเมินมูลค่าไม้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ของเรามีค่ามาก ในสวนนี้ก็ประมาณ สามพัน ต้นนะคะ สามพัน ต้นที่เราปลูก เป็นไม้ที่เราปลูกเองนะคะ นี่ค่ะ ไม่ ไม่ใช่ต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เราปลูกเองกับมือค่ะ ปลูกวันละนิดค่ะ วันละสิบต้น ยี่สิบต้น จนจะเต็มสวนแล้ว นี่ค่ะ เรา เราก็ทำคัน คันคลองเพิ่มไว้ปลูกต้นไม้อีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมาดูสวนตัวอย่างก็มาดูได้นะคะว่า ภารดีจัดบริบทยังไง สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ก่อนมาก็โทรมาก่อนนะคะ เพราะว่าภารดีก็ไม่ค่อยจะว่างค่ะ งานเยอะ ทำธุรกิจอสังหาอยู่ที่สุรินทร์ด้วยค่ะ ก็ซื้อขายที่ดินแบ่งล็อกขายนะคะ นี่ค่ะ อยู่ใกล้ดูโฮม ตลาดไอคิว ศาลากลางใกล้โรงเรียนพันธุลีค่ะ ลงจากสีเลนนิดเดียว เพื่อนๆอยากได้ที่ดินราคาถูกแวะไปชมได้นะคะ ราคากันเองเลยค่ะ ไม่แพง ไม้พยุงนะคะ เป็นไม้ที่ทนแล้ง นี่ค่ะ เราสามารถปลูกตามคันนาได้ ค่ะ พยุงยางนา ต้นสัก นี่ค่ะ เป็นพยุง เป็นไม้ที่ทนแล้งมาก แต่ยางนาเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ ไม้ที่ชอบน้ำ ปลูกตามหัวไร่ปลายนา นี่ค่ะ โตเร็วด้วยค่ะ ต้นยางนาโตเร็ว พยุงก็โตเร็วนะคะ เนี่ยที่เราปลูกมันก็โตเท่าๆกัน ปลูก ปลูกไล่ๆกัน ปลูกก็กว้างประมาณสองเมตรนะคะ ประมาณสองเมตร เราก็ปลูกถี่มากเลยค่ะ แต่มันก็โต ถึงจะโตช้าแต่มันก็โตค่ะ ค่อยๆโต ทีมงานพี่แบงค์นะคะ ค่อยๆทำค่ะ ทำเกษตรยากไหม ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ไม่ยากเกินความสามารถของเรา ค่อยๆทำ ทำวันละนิด แบ่งเวลาทำวันละชั่วโมง สองชั่วโมงไม่ต้องทำทั้งวัน ภารดีไม่ได้ทำทั้งวันนะคะ ทำแค่ช่วงเวลาเช้า ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ช่วงเย็นประมาณชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นค่ะ ไม่ได้ให้เวลากับสวนมาก ค่อยๆทำ ค่อยๆปลูก ค่อยๆทำทีละนิด ไม่ต้องมาทำทีเดียวพรึบเลยนะคะ ค่อยๆทำ เหมือนงานขุดคลองเหมือนกัน ปีนี้เราขุดฝั่งนี้ ปีหน้าเราขุดฝั่งโน้น นี่ค่ะ เราก็ดูเรื่องงบประมาณของเราว่าเรามีเพียงพอไหม ทำแล้วไม่เดือดร้อน เราก็ค่อยๆทำไปค่ะ ภารดีทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกัน นี่ค่ะ ภารดีขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามช่อง PARADEE FARM ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก PARADEE FARM ค่ะ See you take care นะคะ